ไปหวัดดีปีใหม่ใน PUBG ดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล Happy New Year
Happy New Year, Happy New
<laughs>
Year. Where you from?
I'm from Thailand.
Thailand, Happy New Year.
Happy New Year. Where you from?
Where you from? Vietnam.
Oh, Happy New Year Vietnam.
Vietnam. Vietnamese.
เขาก็ฉลองกันอยู่นะอ๋อ การจะไป Happy New Year Boot Camp ไหมเนี่ย
Go, go.
เอาไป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 
Number four, number four.
โอเค สวัสดีครับทุกคน Welcome ครับ Welcome โอเค เดี๋ยวว่าต่อให้แล้วกัน ผมเห็นคนเมื่อกี้ตรงนี้ มันขึ้นไปตรงนี้
Good, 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 good.
Happy New Year! Hey!
Happy New Year.
Happy New Year! <laughs>
Hey, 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 number four, number
Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey.
Okay, okay.
Ben, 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 Ben. Number four, Ben.
Hey, hey. What? Oh.
Happy New Year.
Happy New Year. <laughs> ไปไหนแล้ววะ เอ้ย โอ้ my god เกือบตาย เราต้องรีบไปว่ะ แผนการเราคือไปฉลองแชมป์ปีใหม่ใน PUBG
Number four.
ครับ โอ้ว้าว Thank you thank you
Wow. <laughs> Wow.
ว่าจะได้เล่นวงสุดท้ายนะ ไปตามชาวแก๊งมา
Follow me, follow me. Hey, hey, number four, number four. Hey, hey.
อ๋อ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 ว้าวโตโยบันโตโยบัน
Wow, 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 wow.
<laughs>
I love you.
I love you too รู้จักไม่กี่คำกูเนี่ย อุ้ย airdrop ว่ะ เอ้ย I see I see airdrop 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 โอ้โหเชี่ยแม่งกดไม่ลง
Oh,
หัวตายวงว่ะ Go go go
Go, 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 go.
ไม่มีกระสุนอุ้ย Be careful. I see someone. I see, I see. What?
Ah, good, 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 good. Hey, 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 hey. Thank you, thank you. Wow.
You want?
Bên, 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 bên.
เฮ้ย
Oh shit. Wow, good, good, good.
Come here, come here.
No ammo, shit. Wow, wow.
No, Happy New Year.
Chạy vô, chạy vô.
<laughs> ใจโย
Chạy vô. Wow, wow. <laughs> Ờ, beautiful.
Hey, hey. Stone, stone, stone.
โอเค
Smoke.
I don't have.
Wow. 3, 1. Và you dear. You die, you die.
No. Happy New Year my friend.
Hello.
สวัสดีปีใหม่ครับ
Hello, man. Where are you from?
เวียดนาม
Yes.
You from Vietnam?
Yes, yes.
Happy New Year.
Happy New Year.
Yeah.
Where are you from?
Thailand.
Okay, okay. Happy New Year.
Happy New Year. ไปแล้วครับ แกง ต่อมา
One team.
โอเค I see I see. เอ้า What the fuck? What? กูไม่ได้เล่นอีกแล้ว ไอ้เหี้ย Happy New Year เลยกู
ต้องนิ่งต้องนิ่ง
ฮัลโหล
ต้องนิ่งต้องนิ่งต้องนิ่ง
ต้องเน่ง Where you from?
<laughs>
ไทยแลนด์
อ้าวคนไทยสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
หลอกกูบอ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่แล้ว เมื่อกี้ผมที่สองเลยนะเว้ย
จัดไปตั้ง16คิว
จริงจริงพาแม่งลงไปตายทีมแรกนี่แม่งคงหมดศรัทธาลงไหนดีวะเนี่ยพี่
มึงติ๊กไว้แล้วมึงถามทำไมอ่ะ
<laughs>
เห็น
แม่งหมดศรัทธาเลยเอ้ยมันทีม e-sport ด้วยนะพี่ดูดิ ED แซ
เยโด
มันทีม e-sport ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
พวกเราโคตรเก่งเลยอ่ะนายบอกเลย
เฮ้ย
ครับ
เขาว่ะ
เอาแล้วพี่เสียงมันดูแบบว่า e-sport ด้วยนะผมบอกเลย
ถ้ามึงลงไปตายนี่กูว่ามันด่ามึงยับแน่นอนอ่ะ
มันดูแบบว่า ไม่ดีอ่ะ มันดูไม่ดีมีสกุลอ่ะ
ส่วนเราอ่ะดูดีมีสถุน
<laughs> ผมคิดเพื่อนเลย
follow มาเลย follow มาเลย
follow มาเลยผมรู้สึกว่ามันฝากฝังได้ว่ะพี่มีคนมา
เอาดิเอาดิ
มันชาร์จเรามันชาร์จเรา
อย่าให้กูรู้นะ กูมาแล้วกูมาแล้ว มันอยู่ไหนพี่ไหน
น็อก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 
เต้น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 โอ้โหมึง
เดี๋ยวเพื่อนมันมา
ไม่ฟรีตายเลย
<laughs> พี่เอาปืนอะไรเปล่า
เฮ้ยมันเข้าบ้านนี้มั้งเนี่ย บ้านนี้เปิดเสียงเท้ามาแล้วเบน
ผมได้ยินเสียงครับ
ไม่
มันอยู่ข้างบนจริงๆมันมีสองตัวพี่
ข้าง กูได้ยินข้างๆโอเคโอเค
พี่ขึ้น1 2 3เอ้า อ๋อข้างใน
มันขึ้นมาขึ้นมามันกำลังขึ้นมา อู้
ก็มาดิครับไอสัตว์
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ก็ไม่เท่าไหร่อะครับ
เหลือตรงนายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ตลกนะพี่จอนเสียงมันอะ <laughs> บอกกูจะตายแล้วมาเร็ว
ช่วยเขาหน่อย
โอ้โห มันอยู่ไหนเนี่ย
เคลียร์
เหงา อุ้ยระเบิดใคร
เฮ้ยระเบิดกูย้อยลงมาใส่กูโอ้ยสัตว์เอ้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้โห ปาดทำไมดีกว่า
อีสปอร์ตไง ปาเช็ค
เฮ้ยผมได้ยินหลังรั้วหลังรั้วนี่หลังรั้วนี่หลังรั้วนี่
แป๊บนึงกูเพิ่มยา
จริงจริงจริง
อ๋อใช่
เฮ้ยเจอแล้วว่ะ
เจ็บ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 
เอ้า
เชี่ยแล้ว
ไม่โอ้เอ้า
ระเบิดไฟตาย เอา What the fuck แล้วทำไมมีศพตรงเนี้ย
มุมผมไอ้นี่มันบังพี่เมย์ผมขอโทษ มุมผมไอ้ต้นไม้มันบัง
โอ้เบนโอ้โหเราเสียบุคคลสำคัญว่ะ
ผมต้องยิงได้เว้ย
อุ้ย
ไอสัตว์ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
มันสองคน
อ้าวมันดาวเหรอ
ใช่มันดาว
อ้าวพี่จอนจุ๊บก่อน เอ้ยดูคำก่อนเพื่อนคำก่อนมันอยู่ขวามันอยู่นี่นี่ติ๊กให้ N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  3 4 5ไอ้3 5 5
จงไม่เห็นกู
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เพื่อน
หลังรถว่ะ เดี๋ยวพี่คาหลบ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มาอยู่หลังใกล้ๆเลยหลังกำแพงหลังรถนี่แหละ
ตายตายตาย
สวยเพื่อนสวย
สวย
ลูกจ้าสวย
โอ้โห
โอ้โหโชคดี
โชคดีมีชัยเลยวะ
โชคชัยมีวัวว่ะ
มีคา
เฮ้ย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 เราเลยเราเลยเราเลย
ได้ไหวเปล่าค่ะ ไม่ไหวให้น้องเราก็ได้
ไม่มีที่ศพมันผมไม่เล่นผมไม่เล่น
อ๋อ
ที่ศพตัวที่ผมยิงตัวท้าย
โอเคเดี๋ยวน้องเราเองน้องเราโนหนึ่งว่ะ
ชุดเขียวเอาอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เขียวๆเราชอบว่ะ
เสียง
ขอบใจมากนาย เรามี buggy อ่ะเรามี
มึงกับมันอะ
buggy หนึ่งคันเองอ่ะ ต้องมีคนตายที่นี่หนึ่งคนว่ะ
โอ้โห
จริง
ล้อเล่นล้อเล่น
แม่งกดออกเกมเลย
ไม่กดออกเกมกดยิงกูเนี่ย
<laughs>
ไม่ก็มึงไงใกล้มันอะ คนที่ใกล้ที่สุดอะเฮ้ยเราต้องไปด้วยกันดิ
ความแน่
เฮ้ยงั้นทุกคนไปมอไซค์
<laughs>
นายอย่าขึ้น buggy
มัน เชื่อด้วย
เราต้องรักกันเข้าไว้ว่ะ เฮ้ยเบาๆเบนซ์เบาๆ
เว้ย
เบาๆนะ
รู้สึกมีพลังงาน
เออ ทำไม
เออเอา
โอ้นุ่มนวลอะ
ภาพกูเป็นอย่างนี้วะทำไมภาพกูเป็นอย่างนี้วะ แต่ว่ากูว่าเดินก็ได้นะตอนนี้หรือยังไง
เออเดินเพื่อนอีสปอร์ตก็ไม่ขับรถกัน
นายเคยแข่งปะเนี่ย
เคย
เฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ย
ถือว่าอุ่นใจเลย
จริงเหรอนายเล่นระบบทีม 3 2 1 4เป็นไหม
ระบบทีม 3 2 1
<laughs> ไอสัตว์ไม่ใช่ฟุตบอล
<laughs> โอ้นาย M24 ว่ะเราให้นายเลย
M24 เราให้นายเลย
ทางนี้มันไม่ใช่ทางของเรา
ทางนี้มัน ไม่ทางของเรา
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบของมากกว่า
เฮ้ย นายปฏิเสธความหวังดีของเราเหรอ
นายปฏิเสธความหวังดีของเรา
ยิ้มแย่ตอนนี้มันยิ้มแย่อยู่
เออ อะไรของพวกมึงวะ
มึงเป็นกูอะไรกับกูเนี่ยไอ้สัตว์ เริ่มรู้สึกว่ากูอยากออกเกมมาเล่นกับเพื่อนแล้วตอนเนี้ย
ถ้ามันหายไปก็นั่นแหละ
<laughs> เออ ถ้ามันรักษาใจหน่อยเฮ้ยเน็ตไม่ไหวแล้ววะต้องออก
รักษาน้ำใจ
<laughs>
มีเสียงมอเตอร์ไซค์ว่ะ
บ้านเพื่อนเหรอ
ไหนมันอยู่ข้างหลังพี่เหรอ
เออมันอยู่
อยู่ข้างหลังพี่เหรอ
มอไซค์มาปะ
ข้างล่างอ่ะใช่ใช่ได้ยินเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอมันเอาเหรอ
มันขโมยรถเราไปอีก
เอา ไอ้
มันจอดพี่มันจอด
เอาเหรอ พี่มองอยู่
บักกี้ไว้
อ๋อเห็นแล้วบักกี้แต่ไม่เห็นคน
คนมันวิ่งขึ้นไปตรงนี้
แบบมันอ้อมมาจะเอาเรา
เออมันซ้ายว่ะเห็นได้ยินเสียงซ้ายอะ ซ้ายไม่โผล่เลย โผล่แล้วโผล่แล้ว น็อกน็อก
อุ๊ย ตรงไหนพี่
ข้างบนยอดเขาตรงเนี้ย
สวยสวยข้างบนเลย
เราตามนายอยู่เราตามนายอยู่
เราตามนายอยู่
อีสปอร์ตเนี่ยอีสปอร์ตเอ้าทุบถูกเอาสวยเก็
เอาดูก่อนโอ้ย
บสอง
หมดเลยปะ
เหลือตัว
โอเค
แค่น็อกแค่น็อก
เบนซ์
อันนั้นแหละสวย
เป็นไงบ้าง
เอ้า
ไม่
ยังอยู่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 
มันนอนมันนอน
ไม่อยู่ไหนไม่ไหน
ของเรา
ตายแล้วตายแล้ว
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าจอนข้างล่างโอเค
จอนพี่จอนมาชุบก่อนมาชุบก่อน
ตายละตายละ
มันตายแล้ว
เบนเอ้ยสุดยอดจริงๆเลย
ไปเก็บ
สม กับที่รอมานาน
Very good จริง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 อย่าห้าวดินายเราขอร้องล่ะ
ขนาดทำได้ดี
เยเดอ
อยาก
อืม สวยแต่นี้เอา
โอ้โห มัน โลเบนซ์เอาตายคนเดียวเหรอ โอ้เสียดายว่ะเมื่อกี้น่าแหลกปะเนี่ยเชี่ยมันออกเลยว่ะ
คนเดียว
ไอ้สัสโอ้
เออเชี่ย
โหดีอ่ะ
เราไม่ได้ทำมันมาทำตัวเองมันกดอะไรเราวะเนี่ย
ไม่แล้วทำไมเราไม่เข้าบ้านวะขับรถเข้าบ้านอ่ะ
ไม่
เออ
อีสปอร์ตไง
จอดซะ
อีสปอร์ตไง
อีสปอร์ตก็ไม่ใช่รถหรอกวะแล้วเองไม่เหล็กเหรอ
แล้วพูดอย่างเงี้ย ไม่แหละ
เออพี่อะแบบภาพหลุดไปอะ อันนี้มันก่อน
เราสองคนก็อีสปอร์ตได้วะ
แล้วคนเดียวด้วยนะ
เมื่อมันไม่ศรัทธาในตัวเราอะ
ก็เซ็ง เดี๋ยวนะ
เออว่ะในศพมันมีอะไรบ้างวะ น้ำโอเคเฮ้ยคูณ6ว่ะพี่เอาคูณ8ว่าผมไม่ใช้อ่ะแม่งใกล้เกินนี้คูณ8อ่ะ
ไม่ได้กี่ตัวละ
6ครับ
เฮ้ย ก็ได้กันตาว่ะต้องแชมป์แล้วแหละเกมเนี้ย
เฮ้ย จริง เล่ามา
เรามาเดี๋ยวกูนั่งฟัง
นี่เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ว่า
คือ <coughs> มาวันนั้นไว้พี่มาดิผมเล่าตรงนี้
เออก็ฟังได้
พี่มานั่งผมฟังผมเล่าเออนี่นะ
เอ๊ะเคยดูรายการนันเด็กไหมเออเนี่ย
รายการเล็ก
ชงโซดาก่อน
ครับ
เนี่ย คือวันนั้นอ่ะผมไปตลาดมา
ครับ ครับ
เจอฝรั่งซื้อผัก ฝรั่งซื้อผักอยู่ก็ซื้อผมก็เลือกอยู่สักพักฝรั่งซื้อเสร็จเดินไป ลืมของไว้ผมก็บอก
เอาเรา
รถโก
โดนดักอีก
โอ้ย
สัตว์เอ้ยจังหวะซิทคอมแท้ๆเลยมึงเนี่ยกูเล่ารถอยู่มาขโมยรถกูไปทำไมเนี่ย โอ้โห
What the fuck?
มันอยู่พี่
บอกนาทีหนึ่งไกลมากครับ
มันดุมากมันเอารถเราไปด้วยโอ้โหงอกไกลมากพี่ต้องไปแล้วว่าหนีมันหนีมา พี่หนีพี่วิ่งเลยวิ่ง
โอ
โอ้ย้วิ่งเลยพี่เราได้จังหวะวิ่งแล้ว
วิ่งเลยเบนซ์
smoke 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 smoke
วิ่งเลย
สโมกเดี๋ยวแป๊บนึงกูปั๊มเลือดก่อน
วิ่งเลย เราต้องวิ่งไปท
ไม่
มึ
างไหนวะเนี่ย
งอะต้องไปแล้วมึงอะต้องไปแล้ว
ทางไหนเราวิ่งไปทางไหนดี
ไม่เราไปที่หมุดอะออกขวาอ้อมขวาไป
ออกอ้อมขวาโอเค
อ๋อเอาจอไปซ้ายโอเค
เอา
นี่อยู่ที่ตรงแล้ว
เอ้า
ขวาก็ได้ กูไม่รู้ไง
ออกมาแล้ว30 วิ
กูซิกแซกกูซิกแซกอยากกับมูฮัมหมัดอาลี
ซิกแซกเออฮูฮะฮูฮะยิงมาดิครับ
โอ้อีสปอร์ตว่ะ
โอ้
อุ้ย
เบนซ์ต้องไปแล้วเบนซ์มึงต้องไปว่ะ กูไม่มีสโมกแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงฉันว่ะ
ไอ้เชี่ยมันมีตัววิ่งตัวหนึ่ง
มึงต้อง แข็งใจ และเนียนไปให้ถึงที่สุด โอ้โหเราออกสตาร์ทช้าไปว่ะเรามัวแต่คุยกันว่ะหรือเปล่าวะ
โอ้โหมีเรื่องเล่าไง มึงเข้าร้านเหล้าทำไม
เออไม่น่าเข้าร้านเหล้าเลย
เบน
เออ
7 คน
ความหวังมวลมนุษยชาติว่ะเ
เยอะ
ผมเองพี่
ไอ้เหี้ยตายเพราะเหล้าแท้ๆ
เฮ้ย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 หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ย่องย่อง
เฮ้ยนั่นไงชุบอยู่นะโอ้ย
เอา
ไอ้เหี้ยกลัวอยู่เฉยๆ
ระเบิดแม่งเลยดิ ไอสัตว์เอ้ยเมื่อกี้โคตรนิ่งเลย
สัตว์เอ้ย
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
พลาดว่ะ เราพลาดไปนิดนึงว่ะ
วู
มันอยู่กันเป็นเต็มตี้เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหระเบิดใครไม่รู้
้ พลาดเลย
ไป ไม่มีเกาะนะแบบ safe หน่อย
ระวังตรงนี้ด้วยนะอุ้ย
4 คนครับเหลือ3ครับ
ผมไปอยู่เนินนี้แม่งเลย
อย่าไว้ใจว่ะ
ก็มาดิครับไอสัตว์
เดี๋ยวหญิงเรียกแสดงว่า 3-1
ยิงเรียก
นั่นไงในกระต๊อบ เอาไว้
ระเบิดมึงน่าจะได้อยู่
ปาไปก่อนลูกแรกผ่านไป
เฮ้ยมีขวามาว่ะ กูได้ยิน ไม่รู้มึงได้ยินเปล่า โอ้โหไอสัตว์ 3-1
มีปาระเบิดสวน
ก็มาเด็ครับขวาอีกมีอีกหนึ่งตัว มึงรีบหันหนีเกินว่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงซ้อนกันมาเลย
ไม่โคตรอีสปอร์ตเลยวะ
ไอ้เหี้ยที่สองอีกแล้วว่ะสองตาที่สองสองตาเลยห่วยเอ้
เออ
ยเราออกสตาร์ช้าเพราะเล่าห่วยอะไรก็ไม่รู้
เออเราคุยอะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจกูก็ไม่ได้ดูไง
เล่ายังไม่จบด้วยแม่งขโมยรถกูไปอีกไอ้สัตว์
เฮ้ย
เหี้ย